สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา สามทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะคะ วันนี้พิมพ์เข้ามาในตลาดดึกหน่อยนะ เกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ ตีแนวรับแนวต้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามีทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ stop loss ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ พิมพ์จะ all in ไม้แรกนะคะ ตอนนี้ราคาแรงซื้อผลักขึ้นนะ มีโอกาสทะลุแนวนี้นะ ถ้าเขาลงมาใกล้ เอส เอ็ม เอ ห้า น่าสนนะคะ ลองสังเกตแรงณจุดนี้นะคะ มีแรงซื้อผลักขึ้นตลอดเลยนะ แต่มีความเสี่ยงคือเป็นตรงแนวต้านนะ ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงน่าสนนะคะ ลงมาที่ เอส เอ็ม เอ ห้า มีแรงซื้อผลักขึ้นตลอดนะคะ เอส เอ็ม เอ ห้า ค่ะน้อง ลงมา มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ <laughs> แต่นี่สากลซื้อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นแท่งเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งเขียวแข็งแรงนะคะ แท่งเขียวแข็งแรงสาดขึ้น ราคาเป็นกรอบไซด์เวย์นะคะ แท่งเทียนเป็นกรอบไซด์เวย์นะ กำลังพักตัวไซด์เวย์นะคะ คาดการณ์ว่าราคาน่าจะขึ้นไปที่แนวต้านด้านบนนะคะ ลุ้นอีกแล้ว อายะ <laughs> อยากบอกว่าไม้แรกกดข้ามแท่งนะคะ เอาละค่ะ คาดการณ์นะคะ ราคาเป้าหมายน่าจะขึ้นไปด้านบน เพราะว่าเป็นกรอบไซด์เวย์นะตอนนี้นะ โอ้ ถ้าจบแท่งเมื่อกี้นี้คงชนะไปแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> มันลุ้นแท่งสอง อ้าว ยังพอมีแรงซื้อนะคะ ที่จะผลักกราฟขึ้นนะ ขอให้กรอบไซด์เวย์นี้ทำงานนะคะ เย็นๆน้อง ขึ้นไป นี่คือข้อเสียของการกดข้ามแท่งนะคะ เราก็จะได้ลุ้นนานหน่อยนะคะ โอ้ย เสียดายนะคะ ถ้าแพ้นี่โคตรเสียดายเลยนะคะ stop loss ใน หนึ่งนาทีนะคะ stop loss ในหนึ่งนาที <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อย่าลงมาน้อง ใจเย็นๆนะคะ โอเคไหม ค่อยๆขึ้นนะคะ ขึ้นแรงก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากรอบ sideway แคบนะคะ เดี๋ยวโดนตบลงนะคะ ตบลงหน้าหงายเลยนะ ค่อยๆขึ้นค่ะ มีโอกาสชนะนะคะ ออเดอร์นี้ อ้าว ต้องอย่างนี้สิคะ อ่า ไม้แรกไปแล้วนะคะ ไม้แรกไปแล้วนะคะ ที่ แปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้เริ่มฝึกกดเข้าออเดอร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ให้ชินนะคะ ตอนนี้ บิมก็เอากำไรมาเทรดค่ะ การที่เราเอากำไรมาเทรดเราจะไม่เครียดมากนะคะ เนี่ยค่ะ คือความสามารถของกรอบ sideway นะ มีโอกาสขึ้นต่อนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อ โอ้โห ลงมาอย่างลึกเลย ต้องปล่อยเขาลงนะคะ เขายังไม่มาถึงแนวรับล่างที่เราตีไว้นะคะ สำหรับ อี ยู เอ ซี มีโอกาสไต่ลงต่อนะคะ ออยตอนนี้เป็นกรอบ sideway นะคะ ปิมจะตีแนวต้านด้านบนไว้เลยนะ นี่นะคะ เป็นแนว แนวย่อยนะคะ กรอบ sideway เล็กนะคะ กรอบ sideway เล็ก วันนี้จะเป็นยังไงสภาพนะคะ <laughs> หลังจากที่เก็บกำไรมาหลายวันนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองที่มีการฝึกฝนอย่างจริงจังในทุกๆวันนะคะ อี ยู แบบนี้ไม่น่ากดซื้อลงตามเทรนด์นะคะ เพราะว่าการที่เขาลงมาลึกแหละ อ่ะ อันนี้น่าสนนะคะ น่าสนลงมาลึกน้อง ลงมาอีกค่ะ ด้านล่างมีแรงซื้อผลักขึ้นตลอดเลยนะ อ่า แต่ก็ยังนะคะ ยังไม่ได้ เอาไหม โอเค นิ่งแล้วนะคะ นิ่งแล้วนะคะ เอาแล้ว อื้อหือ แบบนี้ไม่น่ารอดนะคะ นี่คือข้อเสียของการรีบเข้าออเดอร์เกินไปนะคะ รีบเข้าออเดอร์เกินไป ราคายังลงมาไม่ถึงแนวรับล่างเลยนะคะ ราคายังลง อ้าว มีเขียวๆแวบๆนะคะ น่าสนนะ เก้าวิค่ะน้อง ใจเย็นๆ สู้ค่ะ สู้ <laughs> อืม เยี่ยมค่ะ เห็นจังหวะของการมีแรงซื้อนะคะ แต่ข้อเสียเหมือนที่ปิมบอกนะคะ เขาลงไส้เขาลงมาลึกเลย เพราะว่าเขายังมาไม่ถึงแนวรับสำคัญด้านล่างของกรอบไซด์เวย์ แต่ปิมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ ซึ่งได้ออเดอร์ราคาไม่ดีเลย ถือว่าราคาไม่ดีนะคะ แต่แรงซื้อก็ผลักขึ้นได้นะคะ เทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะสำหรับออยนะคะ เป็นเทรนขาขึ้นนะ ตอนนี้กำลังราคากำลังพักตัว เก็บภาพก่อนนะคะ ลงมารอบนี้ไม่ซื้อแล้วนะคะ เพราะว่าการลงมารอบนี้อาจจะแพ้ได้ เพราะว่าเขาใช้แรงซื้อโซนกรอบไซด์เวย์นี้มาเยอะแล้ว แล้วก็พยายามที่จะลงตลอดนะคะ พยายามที่จะลงตลอด ออเดอร์สุดท้ายนะคะ วันนี้ขออนุญาตเทรด สาม ออเดอร์นะคะ ออเดอร์สุดท้ายปิมขอเป็น all in นะคะ ขอเป็น all in สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะ stop loss ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ กำไรหายหมดหรืออย่างไรนะคะ แต่ว่าวันนี้ปิมรู้สึกว่ากราฟค่อนข้างดีนะคะ กราฟค่อนข้างดี ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดู ตอนนี้แรงขายมาแรง อ้าว มีแรงซื้อผลักขึ้นนะ แท่งก่อนหน้าเป็นโดจิเขียวนะคะ น่าสนถ้าลงมาปลายไส้เดิม ปลายไส้เขียวนี้นะคะ ลงมาไหมน้อง นี่มีโอกาสโดนเทลงนะยัง ยัง ยังไม่ลงมานะคะ รอดู รอดูนะคะ โซนแนวรับนี้แรงซื้อเยอะนะ รอดู แต่ก็มีโอกาสที่จะแรงขายจะเทตุ้มลงนะคะ เอ ซี นี้ปล่อยเขาลงยาวเลยค่ะ แท่งเขาไม่มีแนวโน้มจะสั้นลงเลยนะ ว้าว ออย เจอกรอบไซด์เวย์ล่างขึ้นไปแล้วนะคะ เจอกรอบไซด์เวย์ล่างขึ้นไปแล้ว สวยงามนะคะ ลงมาอีกรอบหนึ่งนี้ต้องเป็น ปลายไส้โดจิล่างเลยนะคะ ถึงจะสามารถซื้อได้เพราะว่าเขาใช้แรงซื้อไปแล้ว แท่งก่อนหน้านะคะ มีเส้นกิจด้วยโซนนี้นะคะ ออเดอร์ที่สอง สองร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์นี้เราต้องระวังหน่อยนะคะ ว้าว อี ยู อี ยู น่าสนค่ะ อี ยู ขอดูก่อนนะคะ ขอดูก่อน ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดู สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นี่เงินไม่น้อยเลยนะคะ เป็นกำไรล้วนๆนะคะ แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะคุณมีศักยภาพพอนะคะ ขอแค่คุณฝึกฝนทุกวันค่ะ ดูเขาทุกวัน ดูกราฟทุกวันในเวลาเดิมๆของคุณนะคะ น่าสนถ้าลงมาที่ปลายไส้เดิมนะคะ เพราะว่าแนวนี้มีแรงซื้อผลักขึ้นเป็นแท่งเขียวแบบทิ้งไส้อย่างสวยเลยนะ ปลายไส้เดิมน้อง น่าสนนะ มีรีเจ็คไหม นิ่งนะคะ น่าจะแรงขายหมดนะคะ โอเค ซื้อขึ้นไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรามาลุ้นกันว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เราจะรอดหรือร่วงนะคะ น่ารอดนะคะ ได้ราคาไม่ดีนะ ราคาดีสุดคือปลายไส้เดิมนะคะ อ้าว อย่างนี้ เย็นๆนะคะ อย่าดมตบลงมาแรง อ้าว <laughs> ลุ้นอีกแล้วนะคะ เจ็ดวิน้อง สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ของเรา โอ้โห จบสวยนะคะ วันนี้สามไม้ติดนะคะ สามไม้ติดละ เงินทุนเราอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ เงินทุนเราอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์กับทุกคนในการอ่านแท่งเทียนแท่งต่อแท่งนะคะ ยังไงก็ต้องได้อ่านแท่งต่อแท่งนะคะ แล้วก็ดูเทรนด์ให้ดี ดูการวิ่งของกราฟให้ดี rejection เป็นยังไงนะคะ เทรนด์เป็นยังไงนะคะ ฝึกฝนทุกวันค่ะ ฝึกฝนทุกวัน โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ